หรือว่ายาบ้าเนี่ยนะครับพวกนี้ก็เป็นตัวที่กระตุ้น
ครับ
พวกที่เกิดจากสารออกฤทธิ์จิตต่อจิตประสาทเนี่ยมักจะไม่เคยมีประวัติเป็นโรคจิตมาก่อน แต่ว่าพอเสพสารพวกนี้เข้าไปก็เกิดอาการโรคจิตขึ้นมาอย่างเฉียบพลัน
อืม ครับ
แล้วก็ก่ออันตรายต่อสังคม
คือออกอาการหลอนๆแบบนั้นใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับเกิดประสาทหลอนเนี่ยนะครับ
ครับแต่อีกจุดหนึ่งฮะคุณหมอที่หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกับผมนะฮะเรื่องที่บอกว่าเป็นโรคจิตแบบกรรมพันธุ์เนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
ก็คือเป็นที่เขาเรียกว่าโรคจิตเภทนี่แหละครับส่วนใหญ่พวกนี้ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์
อ๋อ ครับ
ก็มักจะมีประวัติว่ามีญาติพี่น้องคนสนิทในครอบครัวมีอาการป่วยของโรคนี้อยู่
ครับ
ครับ
พอลูกหลานเกิดมาก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นโรคจิตเนี่ยมากกว่าคนอื่น
อื
ครับ
นะครับ
ครับ
ม
ครับคุณหมอครับอย่างกรณีนายบุญช่วยนี่ครับถ้าสมมติว่าทางพนักงานสอบสวนนะครับส่งตัวมาให้คุณหมอสมมตินะฮะมีการตรวจสอบเนี่ยเราจะตรวจสอบเขายังไงครับว่าจะทราบได้ไงว่าเขาเป็นโรคจิตหรือไม่เป็นโรคจิตนะครับ
อันดับแรกก็ต้องดูจากประวัติที่ยาวนานมาก่อนนะครับ
ครับ
ว่านายบุญช่วยเคยมีประวัติ
ครับ
ของโรคจิตอย่างเช่นทำอะไรแปลกๆมีอาการหลงผิดมีประสาทหลอน
อืม ครับ
หรือเที่ยวก่อความวุ่นวายมาก่อนหรือเปล่า
ครับ
คือประวัติที่เราจะสอบถามจากคนรอบข้างจากพี่น้องจากพ่อแม่เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คงจะต้องทำการตรวจสภาพจิต แล้วก็ทำการทดสอบทางจิตวิทยา
ครับ อืม
ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องเอามาศึกษาดูอาการในโรงพยาบาล ว่าเป็นจริงหรือเปล่าเพราะถ้าคนไม่ได้เป็นโรคจิตเนี่ยนะครับเอามานอนพักในโรงพยาบาลจิตเวชสัก
อืม
อาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
อยู่ไม่รอดครับเจอคนไข้โรคจิตเขาอยู่ไม่ได้
อ๋อต้อง ครับ
เบื่อใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับอืมกับลักษณะ
ครับ
คือสามารถที่ประมาณสัก1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์นี้สามารถทราบผลเลยใช่ไหมฮะ
สักสัปดาห์สองสัปดาห์นี้จะพอรู้แล้วเพราะว่าผลการทดสอบแล้วก็การซักประวัติต่างๆก็จะออกมาพร้อมละ
ครับแต่ว่าที่
พอได้ข้อมูลมาก็คงต้องผ่านคณะแพทย์ช่วยกันพิจารณาครับ
ครับ อืมกรณีของนายบุญช่วยนี่เวลาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะคุณหมอเขาลำดับเหตุการณ์ได้ชัดเจนแล้วก็เหมือนกับจำได้เลยนะฮะในส่วนที่เขาบอกว่าตรงไหนที่ผิดบอกจำไม่ได้อย่างกรณีของบอกเนี่ยผมไม่ได้ข่มขืนหรอกโรคลักษณะแบบนี้คนที่อยู่ใกล้น่ากลัวไหมฮะ ถ้า
ก็ถ้าเขาป่วยเป็นโรคจิตจริง
ฮะ ครับ
ก็ถือว่าน่ากลัวเพราะว่ามีแนวโน้มจะก่ออันตรายกับคนอื่นได้
อืม
นะครับ
อืมครับ
ก็เป็นถ้าเกิดมีประวัติอย่างนี้มีคนป่วยแบบนี้อยู่ใกล้ตัวก็คงจะต้องระมัดระวัง
อืม
แล้วก็พามารักษาซะนะครับ
ครับถ้าเป็นโรคประสาทอย่างที่นายบุญช่วยอ้างฮะคุณหมอวิธีการรักษาต้องรักษายังไงฮะ
ให้ยารักษาครับรักษาด้วยยารักษาโรคจิตถ้าเขาป่วยจริงนะครับ
อ๋อยารักษาเลยเหรอ ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยที่ท่านพิธีกรเล่าให้ผมฟังเนี่ยผมก็ยังไม่เชื่อเลยนะครับว่าเขาเป็นโรคจิตจริงหรือเปล่า
ครับ อ๋อมีอะไรบ่งชี้ฮะ
คือบางทีคนที่ทำผิดเนี่ยนะครับ
ครับ
บางทีถ้า รู้กฎหมายหน่อยเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ากฎหมายอาญามาตรา 65 เนี่ย เขาบอกว่าคนที่โรคจิตเนี่ยกระทำโดยไม่รับผิดชอบเนี่ยไม่ต้องรับผิด หรือรับผิดเป็นบางส่วน เพราะฉะนั้นส่วนพวกนี้เขาหัวหมอมักจะอ้างไว้ก่อน
อ๋อ เอาตัวเองเป็นบ้าไปก่อนเลย
ว่าตัวเองเป็นโรคจิต ใช่บางทีอ้างเสร็จพอมาตรวจจริงๆไม่เป็น
อืม
นะครับ ก็คือ หลอกไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดตำรวจเชื่อหมอเชื่อก็รอดไปศาลเชื่อก็รอดไปไม่ต้องติดคุก
ฮะ ครับ
ครับ
อันนี้เป็นทางรอดทางหนึ่งใช่ไหมที่ผู้ต้องหาเองก็มักจะอ้างลักษณะแบบนี้
ครับ ใช่ครับเพื่อเอาตัวรอดครับ
ครับคุณหมอเป็นไปได้ไหมครับว่าพฤติกรรมของเขาเก่าๆที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปี 2541 แล้วฮะคุณหมออันนี้ประวัติของนายบุญช่วยนะฮะเข้าเรือนออกเรือนจำเป็นประจำเลยฮะอย่างปี 41 45 48 53 อันนี้ทั้งถูกจับคดีฆ่าผู้ตายลักทรัพย์ยาเสพติดจนกระทั่งล่าสุดนะฮะคุณหมอ 53 คือฆ่าคนตายพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกับมันกับฝังหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นโดยสันดานที่แบบ
ครับ
พอไปเจอเหยื่อปุ๊บแหมมันเหมือนกับว่าควบคุมสติไม่ได้แล้วก่อเหตุเลย
พฤติกรรมแบบนี้ผมทำให้ผมไม่เชื่อไงว่าเขาเป็นโรคจิต
อืม
ก็คือเข้าออกคุกกันอยู่เรื่อย
ครับ
แล้วก็ฉลาดชอบอ้างเนี่ยนะครับคนแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นบุคลิกภาพแบบอันธพาล
อืม อ๋อ
อืม
ก็คือเกิดมาเพื่อเป็นอันธพาลก่อกวนสังคมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ เราฉลาดมีวิธีการในการที่จะอ้าง
ครับ
ให้ตัวเองพ้นผิด ได้บ่อยๆถ้าเข้าไปในคุกนี่ก็ทำดีทำอะไรได้นะครับจะได้ออกจากคุกที่เร็ว
อืม อ๋อนี่คน
พวกนี้เขาฉลาดก็มีความพิเศษในตัวเขาอะนะครับ
อืมแต่ว่าใครอยู่ใกล้ก็น่ากลัวฮะคุณหมอฮะลักษณะแบบนี้
โอ้ถ้าบุคลิกแบบอันธพาลเนี่ยนะครับน่ากลัวกว่าคนไข้โรคจิตอีกนะครับ
ฮะ ครับ
คนไข้โรคจิตที่ก่อคดีเนี่ย มีน้อยกว่าคนที่ไม่ใช่โรคจิตก่อคดี10 เท่านะครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้ในสังคมเราที่ก่อคดีกันทั่วไปเนี่ยก็คือคนที่มีบุคลิกภาพแบบอันธพาล
ครับ
เนี่ยก่อคดีมากกว่าคนโรคจิต10 เท่าและพวกนี้เนี่ยจะไม่มีมโนธรรมนะครับเวลาก่อคดีทำความผิดเนี่ยจะรู้สึกธรรมดา
ครับ ครับ
ครับ
หรือฆ่าคนตายก็ฆ่าแบบไม่กระพริบตาเนี่ยนะครับคนพวกนี้น่ากลัวน่ากลัวกว่าคนโรคจิตเยอะเลยครับ
อ๋อ เหมือนกับคนเลือดเย็นเลยใช่ไหมคุณหมอลักษณะแบบนั้น
ก็ประมาณนั้นนี่แหละครับเลือดเย็น
ถ้าวิเคราะห์ลักษณะแบบนี้ฮะคุณหมอก็คือว่าถ้า เข้าไปในบ้านของเหยื่อแล้วแหมพอบอกว่าไม่ได้เอาทรัพย์สินแล้วปรากฏว่าไปทั้งมัดมือมัดเท้ามัดคอแล้วก็จุดไฟเผาอย่างเงี้ย คือแนวมันเหมือนกับว่าเอ๊ะ แก้แค้น หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นโดยสันดานลักษณะแบบนี้
มันเป็นได้ทั้งสองอย่างครับก็คือเป็นโดยบุคลิกภาพแบบอันธพาล
อ๋อ
หรือไม่ก็แบบแค้นจัดนะครับก็ทำลักษณะนี้ออกมา
อ๋อ ครับ
ซึ่ง ในรอบปี2 ปีเนี่ยมีคดีประเภทล้างแค้นอย่างเงี้ยเยอะนะครับ
ถึงแม้ว่าไม่รู้จักก็ตามใช่ไหมคุณหมอฮะ
ออกมา ครับครับ
อ๋ออันนี้น่ากลัว
แล้ว บางทีฆ่าคนก็เลือดเย็นนะครับหรือรับจ้างฆ่ามาอย่างเงี้ยนะครับน่า
ครับ
ครับ
กลัวมาก
นะฮะ
ค่ะแล้วขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะนายแพทย์ทวีตั้งเสรีอันนี้
ครับครับยินดีครับ
ครับ
ชัดเจนนะท่านผู้ชมก็เป็นข้ออ้างของนายบุญช่วยนะครับเมื่อวานนี้เป็นคดีที่อุกฉกรรจ์แล้วก็สะเทือนขวัญจริงๆ
ครับ ให้ผมวิเคราะห์หน่อยได้ไหมนะครับ
เชิญฮะเชิญครับ
กรณีนายบุญช่วยเนี่ยนะที่อ้างว่าเป็นโรคจิตนะ
ครับ อืม
ผมว่าไม่ใช่
ครับ
ผมว่า สาเหตุที่ก่อเหตุเพราะว่าดื่มสุราครึ่งขวด ครึ่งขวดนี่คุณสุชาติรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้ผมได้คุยกับแพทย์เนี่ย
ครับ
การดื่มสุรา ปกติแล้วเขามี limit ใช่ไหมประมาณเท่าไหร่
อ่า กัก
50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ก็นี่ก็ถือว่าเมาแล้วใช่ไหมอันนี้ท่าทางว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์น่าจะสูงถึง200ด้วยซ้ำไปแล้วพอดื่มสุราเข้าไปแล้วเนี่ยมันเกิดอารมณ์
เมา ครับ
ทางเพศเนี่ยไม่ได้หากบหรอก
อืม
ไอ้เนี่ยไอ้เจ้าหมอเนี่ยออกไปหาเหยื่อ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็บังเอิญอาจจะรู้ว่าบ้านนี้หลังนี้มีผู้หญิงอยู่คนเดียวเป็นประจำ ก็เลยบุกเข้าไปแล้วก็ลงมือข่มขืนไงแต่ทีนี้
อืม แต่มันเหมือนกับ
ข่มขืนเสร็จแล้วกลัวว่าเจ้าตัวจะเอาเรื่อง
ครับ
ก็เลยฆ่าทิ้งอันนี้เป็นวิเคราะห์ผมนะ
คือคนรู้จักไง
ครับ
คนรู้จักว่าผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ
น่าจะนายบุญช่วยน่าจะรู้จักดีพอรู้จักปุ๊บเราก็อาจจะคุ้นเคยกันกลัวจำหน้าได้
ครับ
ฆ่าแล้วก็เผาไปซะแต่ว่าทรัพย์สินมันไม่มีไงมันมีหลายประเด็นที่จะต้องหารือกัน
ครับ ทรัพย์สินไม่ได้เอาไปเลยนะ ครับ
นะที่จะต้องคุยกันว่าเอาตกลงว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
นายบุญช่วยบอกไม่ได้ข่มขืน นะเข้าไปปุ๊บไปเจอเห็นประตูเปิดเข้าไปในบ้านเปิดมุ้ง
แล้วฆ่าเลย
แล้วมี ไม่ได้ฆ่าไมเคิลเขาบอกว่าพอไปเจอผู้หญิงคนนี้นะเหยื่อเนี่ยก็เกิดการต่อสู้พอเกิดการต่อสู้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงก็ทำร้ายจนกระทั่งสลบก็กลัวจะไม่เสียชีวิตไงจับมัดมือมัดเท้ารัดคอเสียชีวิตลูกสาววัย9
จับมัด ครับ ครับ อืม
ขวบตื่นขึ้นมาปุ๊บซัดปึ้งสลบไปเลย บอกเจอไฟแช็กกลางคืนนะ
อืม
ตี 2
อืม
แสดง หมอคุณหมอบอกอย่างลักษณะแบบนี้เตรียมการมา
ครับ
แต่ว่าที่น่าสนใจนะน่าสนใจก็คือว่าประวัติของนายบุญช่วยเนี่ยโชคโชน
ครับ
บ้านเขาไม่ได้น่าจะอยู่ที่ลพบุรีหรอก
ครับ
บ้านเขาจะน่าจะอยู่คุกอ่ะ
อ๋อฮะเห็นเข้าออกเป็นประจำไม่ใช่เหรอ
น่าจะอยู่คุก นี่ประวัติเขาน่าสรรเสริญมากน่าสรรเสริญเยินยอในทางที่มันลบ
ครับ ครับ
นะฮะเขาก่อคดีนะครับในพื้นที่ของอำเภอท่าวุ้ง อำเภอเมืองลพบุรีหลายคดีฮะท่านผู้ชม ต้นปี 2541 นี่ถูกจับคดีลักทรัพย์ที่อำเภอท่าวุ้งนะ
ครับ
ผ่านไปอีก 4 ปีคุณจิรเดชถูกจับคดีลักทรัพย์ ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี
ครับ
พอที่ 48 ออกจากคุกมาได้ 3 ปี
ครับ
ถูกจับคดียาบ้า นะ 3 ปีนะ
อืม
พออีก 5 ปี ฆ่าคนตาย
อืม
ฆ่าคนตายนี่ปี
ครับ
2556 3 ปี 5 ปี 3 ปี 5 ปีเว้นระยะลักษณะแบบนี้
ก็คือเข้าคุกจนชินชาแล้วอ่ะ เอาผมสรุปนะ ถึงแม้จะไปก่อคดีเขาก็ไม่กลัวแล้วไงเพราะรู้ว่าสภาพคุกเป็นยังไงไงเข้าไปก็เพื่อนเยอะ
ครับ เออ เออ ครับ
เข้าไปกลับมาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยนะฮะ
เพื่อนเยอะเหรอ
ผมว่านะไม่ต้องให้เข้าคุกหรอกให้เข้าไปอยู่ที่อย่างที่คุณหมอบอกอะ
ครับ
ที่จิตเวชอะ
จิตเวช
แล้วก็จะมีคนบ้าๆเยอะๆเนี่ยหมอบอกว่า
ครับ
เข้าไป2 อาทิตย์ก็อยู่ไม่รอดแล้วครับ
ถ้าไม่บ้าจริง
ผมไม่บ้าจริง
ครับไม่บ้าจริงอ่ะ
ผมว่านะ
ครับรายการโรงพักระวังภัยหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมถ้าหากว่ามีเรื่องร้องเรียนโทรที่โต๊ะข่าวอาชญากรรมนะครับ 023383636 ถึง 7 2 เบอร์นะครับทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้าไปที่อาชญากรรมทันข่าวคุณจิรเดชพัฒนศิริผมสุชาติพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ